ไม่เอานะ บัจืออาบัจือบัจือเรากำลังจะไปเที่ยวกัน
อาบเจียบเจียอา
กินเยอะนะเราเนี่ย
อาบเจียบเจียอาบเจีย ตรงนี้มันมีทราย อาบเจียบเจีย
ไม่เอานะ
อืม
อะไร เออ
มาดิเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยไปล้างมือดิ
กินเร็ว กินเลย
มันร้อนนะ
อืม โอ้โห
มันร้อนนะมันร้อนนะ นั่น
มาแป้มเป่าให้มาแป้มเป่าให้
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เป็นไรก็ได้ พี่ซันมาแป้มเป่าให้ โอ้ยกินตอนเดียวสิไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้พ่อกินก่อน เดี๋ยวดิ
ใครจะไปเล่น ฉลามมา ฉลามมาโซน
ก็จะไปเล่นใหม่
ยังก็ทำนี่อยู่รีบไปไหน มีเวลาทั้งวัน
หนูอยากจะกลับแล้วเหรอ
ยัง
ถ้าใครพูดยากเดี๋ยวพากลับแล้ว อยากเล่นอยากเล่นน้องนางอย่างนี้นางเนาะ
ไม่
บอกอายุไป
ยุ้ย
เปลี่ยนกันกับอายุน่ะเปลี่ยนกันเฝ้า
เปลี่ยนกัน ยุ้ยเนี่ยไม่ยอมเนี่ย เดี๋ยวดิ แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน โอเค ไม่ต้องร้อง ร้องทำไมล่ะ
แซ่บมากเลย สะดุด อู้อันนี้จิ้มได้เลยอันนี้จิ้มได้
ป๊อกอยู่ในนี้ อ่ะปล่อยปล่อย
เอาเลยน้ำจิ้มมาเถอะ
ฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ไปเร็วปะ
ขอน้ำจิ้มเด็ดๆหน่อย
ร้องทำไม ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง กินน้ำกินน้ำ